สวัสดีจ้า สูของคุณหลวง ได้กางเกงสองตัว <coughs> ไฟไม่ค่อยสว่าง นี่ นี่ เสื้อ นี่นะคะ ห้างที่ไปซื้อมาให้คุณหลวง โอ เอ็ม โอ เอ็ม ที่นี่ก็ เจ็ดร้อยกว่าก็ เป็นเงินสวีเดนก็ประมาณ สองร้อยสามร้อย โครนนั่นแหละ นี่ ของคุณหลวงก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ เขาบอกเราเป็นผู้หญิงที่แพง เขาก็เป็นผู้ชายที่แพง ซื้อที่นี่นะคะ Emporium Emporium ได้ตัวนี้กับเสื้อตัวนี้ สวยดีอ่ะ เขาใส่แล้วสวย ขนอะไรเนี่ย เป็นกางเกงลายทหาร ผ้านุ่มดี เสื้อก็ Adidas ป่ะเนี่ย ใช่ไหมคะ Adidas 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 นะคะ ปักนี่สวย แบบเรียบๆร้อยๆดี เอ็กเซล เอ็กเซล เกงตัวนี้ก็ โฮ เอ็ม สั้นๆ สั้นได้ใจความ มีนี่ <coughs> ข้างในด้วย ราคา โฮ เอ็ม แปดร้อยบาท แปดร้อยบาท เป็นเงินสวีเดน tvåhundrafemtio โครนนะ
Nej, mycket. Någon
แปดร้อย แปดร้อยเนี่ย แปดร้อย แค่แปดร้อย แปดร้อยบาท
sjuhundra.
คุยนิตินีเย
Ja, tvåhundra.
บัตร
Lite mer.
อ๋อ
tvåhundratio.
อ๋อ ทโวทุกิ
Ja, det är okej.
อ๋อ โอ
Men det där vill jag.
เดเดเดฮะลิตดีด
De där tre och ett halvt tusen och där tvåtusen kronor.
แต่ Adidas Riktigt Adidas
Mm.
อ่ะ มันเอาราคาไปไหนเนี่ย พันเท่าไหร่นะ บินมันมีอยู่ มันดึงราคาออกไป
sextonhundra.
อ๋อ ได้เซ็กตัน
Ja, så fick jag rabatt på det då.
อ๋อ ได้ให้ ได้ให้อิงระบัด
Nej.
ได้ได้ระบัด เนยไหม
Jag är mer nöjd om du går till seven eleven.
ไปเซเว่น ชัปเปอร์เออ
Nej, kanske det.
ไม่ ไม่เออ ขี้เกียจ
Mm.
<laughs> ชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดิน เดี๋ยวค่อย go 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 ฮะ
สกปรก
วับสกปรก
Ja.
กูก็บีบตั้งไงดู ไม่เหรอเรื่องของเธอ แค่นี้แหละ ไอ้อ้วน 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 บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ